คราบทักทายสบัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกองป่ายเบริร์ดสุขุสุคนเนาะวันนี้มาพบก,กับซ่องพูดบ่าวผูทไทยอีกคือเก้าพี่น้องห่างหายกันมากอะประมาณสองสามมือแหละบัดดี้ลงคลิปให้พี่น้องให้เบิงในได้ชมเนาะวันนี้พระพุทธมาใส่กับดักตัวนูเราเบิ่งพี่น้องปีนี้อาจจะเป็นมือแรกนะพี่น้องเนาะบัดดี้ใส่มาประมาณสองปีแล้วพี่น้องบัดดี้ใส่เนี่ย อันดักกับดักเฮากันนี่นมาลองเบิง้งเรามันสีมานบอร์บูมานมันนีมาจากหลงังสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนี่พี่น้องสิบสองหลังพี่น้องสิบสองหลังเนี่ยมาลองเบิง้งมาลองรุ่นเบิ้งเนาะ ใส่มื้อนี้เนาะมื้อนมายามตอนเช้ามื้ออื่นเนาะประมาณ6:00นตอนเช้าอื่นก็สิได้มายามแบลองรุ่นว่ามันสิมาหรือบ่มานะพี่น้องเนาะิรีวิวให้เบิ่งการใส่กรลับดักตัวหนูมื้อนี้อาจะได้บอกไปติดตามรอรับชมตอนการใส่เลยพี่น้องจนี่นี่น รับเนาะขั้นตอนอื่นเมื่อเขาสิบไปนั่นก่อนพี่น้องบึงบิวทงไฮทง,งานาสะอาดสวยงามพี่น้องทงไ้เทงานานคือเกานี่ธรรมศาสตร์ไพี่น้องเดี๋ยวห้าสิบห้าไปคุดเมนไปพี่น้องเดินทางไปหาคุดบึงมันก่อนพี่น้องหาคุดบึงมันโป๊ะแต่เว้นโทมแดงพี่น้อง ธรรมศาสตรทองไห้ทองนาบาพุดเดินนีเดินออมีคนยิงนกยิงหนูพี่น้องเสียงนังตึงมเงินู้ธรรมศาสตร์แดดคนงก้องมาพุดทธิสูแดดได้บ่เดินทางมาขุดมัน มาเบิงเนาะของันสิยังบ่ได้ใส่พี่นนอะเลยมันบ่มีหมายใส่พี่นนอะบอดมันบ่กขักก็เลยบร่ได้ใส่พี่เนอะเดี๋ยวเรามาใส่ทางนี้เราเบิ่งพี่นนอะใส่บนไม้ก็คักแล้วมันจะค่อยหมานพี่นนอะ เดี๋ยวจะมาใส่ฝัเงี้อีกนะใส่ฝาเงี้มันอ่อมันเป็นให้ให้โลกให้โลกแล้วเอาสี ลองใส่บอนกับข้ากพี่น้องบอนี่ไม้ใส่มันบุกขาดพี่น้องเราเห็นทางปะได้ไหมเดินทางขึ้นเลาะใส่หาใส่บอนุโคพี่น้องปลาหญ่ข้า ไม้ไมแลวพี่น้องมีไม้ไมแล้วเดี๋ยวเราจะใส่บ้า,บางเนาะจะลองใส่ก่อนนี่พี่น้องหล,ลังแรกพี่น้องใส่แล้วไปเทียมหอยแล้วน,นี่พี่น้องนี่จะเป็นกับาบเฮาเนาะหน,น,นูทางมันงามพี่น้องทางมันสวยงามหล,ลังแรกเด้นนี่เด้อพี่น้องเนึ่งไปไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้องสิม,มาร์นบอกหลังแรกวางจุดนี่แลวพี่น้อง จุดอ่าอยู่ป่ายยาคาเนาะตัวนี้เนาะเป็นเบิรงคือว่ามันกัดป่ายเขาปลายาคาเนาะลังแรกมันสิมานบ่อ่ะนี่เราไปเย็ยนยามใส่ลัางต่อไปอีัวพน่ง้เนะ โอ้ปรญญาญยากคางามเลยพี่น้องะัญหาจะมีทางมันบอมีมีหนทางใส่บอนเพาะห้่งเนาะเป็นห้เก่าเดอ้อตัวนี้เราเพี่นเองเป็นหอมเป็นหอมเข้ามาหอมเข้ามาเป็นแนวทางเนาะ อ้คือมีคนใส่ใพี่น้องปัดหขาขนาะดแต่บมเป็นยังี่โมพูดชีใส่เนาะเดี๋ยวซืลองเบิง่งอันนี้อีกตนล้างหนึ่งพี่น้องนี่พี่น้องแนวาทางล้างที่สองพี่น้องเนี่นี่ทางมันเข่าไปหันเนาะมาลองมาเบิงนอื่น,ม,นม,มาสิมหมางหมดเลยแนวทางล้างที่สองเด้อไป ล้างต่อไปห้างมันเงียบขึ้นไปเลยเลยล้างที่สองใส่ไปที่ย่งหอดแล้วนี่ใส่วางนี่แหละไปจะไปใส่ล้างที่สามโอ้ยนั่งพี่น้องคุยมันพี่น้องคุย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 มันโอเกตมากระบอกอได้ยังไาสีนั่งพี่น้อง เาสิเปิดแผดลองเบิ่งว่ามันมันยังบ่หูมันเลิกบ่ขัดทาว่าหูมันเลิกน่งหนงูมันจะยังพี่น้องาว่ามันหูมันตื่นหนูจะออกไปเลยรพี่น้องปะเดี๋ยวไปเบิ่งเปิดแผดลองเบิ่งนี่แล้วพี่น้องเลยใส่ชีวิตแบบบานนอกบานหน้ากันนี่แล้วพี่น้องชีวิตแบบบานนอกบานหน้าก็คืออยู่ทงไ้ทงนา นี่ทั้งหน้าทั้งหลังก็มีน้องขีดโตมพี่น,น้องนี่เห็นบ่พี่น้องธรรมศาสตรสุดสวยงามมาหนีมาใส่กับดักตัวหนูพี่น้องเอามันสิมาน่นี่จะเอามาใส่ให้นี่พี่น้องมาหนีมาสองสามให้นอมาสองสามให้ก็จกสิม้นมา 2, 3, 5, เนเรือบอ mình thang hay cốc bốc cốc bắc nó nè hay cốc bốc cốc bốc tổ bò มีตัวสัตว์อยู่บ่พี่น้องตัวหนูอะแหละอ่ะพี่น้องเดี๋ยวพดขอตใส่กระลับมานี่พี่น้องถือว่าใส่กระลับเป็นที่เฮ็บห้อยแล้วพี่น้องนี่นี่กระเทงนาเนาะนี่ไดมากอก่มงมุมอึมาออบเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ ใส่มาสองโลใส่กระลับประมาณแปดหลางพี่นอะแปดหลางหลางที่เก่าหลางที่สิบมันบอกนั่นนะพี่นอเนาะมันบ่มีเด็กมันเนาะมาพุดเลยไ่ได้ใส่เนาะนี่ตรงนากอง,อกองเพาะของเพิงพี่นนองนี่บรรยากาศทุ่งให้ทหุ่งนาพี่นนองตอนนี้กับ่าพุทธใส่กระลับเป็นที่เียบห้อยแล้วพี่น้อง เดี awesome, ๋ยวจะมานั่งโอลมกันน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะนั่งก่อนเสิมือเนาะใส่กรับปฏิียมห้อยกับมานั่งโอลมกันน้อยหนึ่งเนาะเอ้าจะไดจะไดก็ฝากก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พุทธบ่าวภูไทในเด้อพี่น้องเด้อคิดบ่ได้ลงคลิปโดนเติบแล้วปากกับมันซีแข็งแคงนิดหนึ่งพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยน้อหนึ่งนะพี่น้องจงไดก็ไดก็อย่าทิมอย่าปะกันเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ comment, คือเกนะ่าเนาะลองคอมเมนต์มาว่า,วาให้ว่าพูดเฮ็ดคลิปอยังเฮ็ดได้เลยเพียงเนาะบางทีกับมีเวลาแนะ่บางทีกับมีเวลาแนะ่เรื่องการเฮ็ดคลิปกับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้กับลาบไปจะคอยมีเนาะอ๋ออ๋อวันนี้กับบ่มีอยังหลายพี่น้องมาเฮ็ดคลิปอ่าใส่กับดักตัวหนูเนาะพี่น้องเนาะบะงเอิญลองติดตามเบ,บ,บิ่งบเอินเด้อพียงเนาะเด้อมันสิมานเนาะพี่น้อง รับแปดหลังมันจะมีจักโตบ่มีโตอยู่บ่พี่น้องเมื่อเนี่ถถามว่าบ่มีจักโตก็บบ่เป็นยังพี่น้องบ่พูดบริ้เชยใจเนาะถือว่ามือนีเป็นมือทะเบิมือแรกแหกมาเนาะปัญหาว่ามือแรกแหกมาสิษีมานคือคํเเบาอยู่บ่เนาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บบ่มีอย่างหลายพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเท่าโอ้ยบ่มีโมงพี่น้องวันห้าหกโมงแล้วพี่น้องแต่เวนก็เริ่มตกดินแล้วพี่น้อง บรรยากาศบรรน,นอกบรรน,นาเน,นี่ยอยู่ทงไฮทงนาอีกคือเก่าพี่นนอยงยามนี่ลมวีวีวีโป้ลมหนาวพี่นนอะใกล้ที่เข้ามาแล้วพี่นนองเดินหนึ่งเดินสองจะน้อยก็กออดปีใหม่เข่าดาวเลยพี่นนอะโอ้ยมีแต่แนวโมดพี่นอ้องมีแต่แนวเสงเงินบ่มีเงินจะเก,ก็บพี่นนองสิบล่นบุญเข่าดาวเข่าดาวก็พี่นนองเข่าดาวเข้าไปเป็นคู่ไอ้โซนบาพุทธนะไปคนเดียวอีเนาะพี่นนอะบอกมีคู่บ้ามลอนี่ลองเบิ่งมือเข่าดาวมันจะมีคู่น้วเขาบ่พี่นอนอง หลังจากที่เฮาใส่กับดักตอนนูเป็นที่ให้ห้อยแล้วตอนเช้าเมื่อเอินสีมายามเราเบิ่งเนาะว่ามันสีถึกสิมานบ่นสีมีโตบอ่อครั้งแรกเนาะถ้าบมีโตก็บ่เป็นยังพี่น้องคือว่าเก็บเอาประสบการณ์บทเรียนใหม่ๆนะพี่น้งนองเอาจนได้กระยาพี่น้องพี่น้องเด้มาพูดสิได้อำลาผาจากสิจบคิปแต่เพียงแค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พุดเบาเล่า,ลาได้มีกำลังใจเฮ็ดคิปใหม่ใหให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนะเาะอ เอา้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อส่องพุดบ่าวผู้ไทยเนาะพี่น้องเนาะมาพุดธคือเก่าอะไรพี่น้องอย่าลืมติดตามเด้อพุดมาตามาตามหาความฝันนี่คือเก่าพี่น้องแต่ได้แก่อย่าลืมเบิ่งคลิปให้โดนๆเด้อคนหนึ่งสองคนเบิ่งก็มีกำลังใจเฮ็นเลยพี่น้องเอา้าเดี๋ยวบ่าวพุทธจขอโตลาเมื่อก่อนพี่น้องเจอกันเมื่อเช้าพี่น้องประมาณหกโมงเจ็ดโมงเช้าบ่าวพุทสิมายามแล้วเองบ่าวมันสิมาสิเถืกอนบอกใช่ครับดวาวเกดโนอ้าเดี๋ยว ไปเบิงติดตามบิง์มื่นชาวพี่อน Let's go f i e